อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกจัดประชุมเตรียมงานวันสงกรานต์ประจำปี 2567 ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และขานรับนโยบายรัฐบาลที่ยกให้ประเพณีสงกรานต์ไทยเป็นหนึ่งในมรดกโลกที่จับต้องไม่ได้ อีกทั้งอำเภอปากพลีมีความโดดเด่นในเรื่องชาติพันธุ์มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่ควรสืบสานและอนุรักษ์จึงเตรียมจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เป็นปีแรกกำหนดให้จัดในวันที่ 15 เมษายนนี้ซึ่งจะมีขบวนแห่สงกรานต์แต่ละชาติพันธุ์ทั้งไทยลาวพวนและจีนการแสดงที่ตระการตาโดยเริ่มต้นขบวนที่หน้าอำเภอปากพลีตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป
ทางอำเภอปากพลีร่วมกับทั้ง 5 ชาติพันธุ์ในอำเภอปากพลีจัดงานสืบสานตำนานไทยลาวพวนจีน และพิธีสงกรานต์เฉลิมพระเกียรติให้พี่น้องชาวปากพลีได้มีความภาคภูมิใจได้รักษาสิ่งที่ดีงามไว้กับทางลูกหลาน เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับทั้งที่อำเภอปากพลีก็ดีอำเภอใกล้เคียงนะครับแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับที่สามารถเดินทางมาเที่ยวชมงาน อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความภาคภูมิใจในความเป็นชาติพันธุ์ก็คือการแต่งกายก็คือจัดเต็ม
ไปกันเลยดี เที่ยวสงกรานต์ปากพี
ดี
ดีเด้อ
เนอะ